คุณผู้ชมคะมีเหตุทะเลาะวิวาทกันระหว่างวินมอเตอร์ไซค์นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนก่อนหน้านี้พยายามจะแย่งลูกค้ากันทั้งที่เป็นวินในพื้นที่ทั้งคู่นะ
อืม ครับ
แยกย้ายกันไปส่งลูกค้าเสร็จหลังจากที่ทะเลาะกันปรากฏว่าวนกลับมาจุดเดิม
อืม
แล้วก็มาสานต่อค่ะฝ่ายหนึ่งเรียกเพื่อนที่เป็นรปภ.มาเห็นท่าไม่ดีเห็นเขาบอกว่ามีการใช้มีดจ้วงแทงกัน
โอ้โฮ
และงานนี้เนี่ยบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะคะทั้งสองฝ่ายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ถนนราชดำรินะคะ
ครับ อืม
นี่เป็นพื้นที่ของสน.ลุมพินีช่วง 5 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งอาสากู้ภัยร่วมกตัญญูเข้าไปตรวจสอบ พบวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นผู้ชายอายุ 39 ปีถูกแทงเข้าที่ท้องแล้วก็แขนซ้ายคือเลือดท่วมเลยอาการสาหัสนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถีส่วนคู่กรณีที่ถูกแทงได้รับบาดเจ็บเหมือนกันค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว สอบถามทางคนขับรถแท็กซี่ที่จอดรอผู้โดยสารในบริเวณนี้นะคะเขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็เล่าว่าก่อนที่จะเป็นเหตุแทงกันวินมอเตอร์ไซค์เขาก็จอดรอรับผู้โดยสารตามปกติแต่ปรากฏว่ามีการโวยวายกันเกิดขึ้นเนื่องจากวินคันที่มาทีหลังเนี่ยดันไปแซงคิวไปรับผู้โดยสารก่อนคันข้างหน้าก็เลยทำให้คันที่เขาจอดรออยู่เนี่ยไม่พอใจ
อืม อืม ครับ
มีปากเสียงทะเลาะกันแต่สุดท้ายจังหวะนั้นแยกย้ายกันไปเพราะว่าต่างคนก็ต่างไปส่งผู้โดยสารทีนี้ทั้งสองคันนี้ก็กลับมาที่จุดเดิม
อืม
ตรงนี้เขาก็จะเป็นเหมือนกับมีมอเตอร์ไซค์มาจอดรอใช่ไหมคะ
อืม ครับ
พอกลับมาเจอกันนี่แหละ วินคันที่แซงคิวไปรับผู้โดยสารเขาโทรตามเพื่อนที่เป็นรปภ.อีก2คนมาสมทบหลังจากนั้นก็เปิดฉากค่ะมีปากเสียงกับคู่กรณีอีกรอบหนึ่ง
อืม
ตัวเองพยายามจะเข้าไปห้ามแล้วบอกว่าใจเย็นๆคือทำอาชีพเดียวกันเนี่ยหากินด้วยกันก็ใจเย็นๆก่อนแต่ว่าเหตุการณ์บานปลาย เพราะว่าฝ่ายวินมอเตอร์ไซค์ที่บอกว่าเรียกเพื่อนรปภ.มาสมทบอีก2คนเขาชักมีดออกมา
อืม ครับ
หลังจากนั้นค่ะก็เกิดการยื้อแย่งมีดกันและสุดท้ายจ้วงแทงจนเจ็บทั้งสองฝ่ายค่ะ
พอคนมาทีหลังเนี่ยเอาคนไปก่อนคนข้างหน้าเขาโวยวายว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้เกียรติกูมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอส่งคนเสร็จอันนี้ก็ได้คนไปอันนี้ก็คนกลับมาที่กลับมาเจอกัน แล้วไอ้คน ที่เป็น วินที่เอาแย่งเขาไปเนี่ยโทรตามเพื่อนมาสองคนเป็นรปภ เพื่อจะมาคุยคนเนี้ยเขาก็จะไม่พอใจตั้งแต่แรกเขาก็โวยวายแล้วว่าทางนี้ก็บอกว่าถ้ามึงพูดกับกูดีๆกูให้มึงไปก่อนนะมึงต้องมาด่ากูทะเลาะกับกูอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยสองคนที่เขาตามมาเนี่ยเป็นพวกกันมายืมล้อมมาล้อมเขาหนึ่งคนเขาเลยอ้าวมึงพวกกันได้ไหมมึงจะเอาไหม สองคนเนี้ยก็ ควักมีดมาเหมือนกับ โจมแล้วก็แย่งมีดกัน
ฝั่งสามคนชักมีดมาก่อน
ใช่
เบื้องต้นค่ะเดี๋ยวตำรวจจะไปเร่งสอบพยานแวดล้อมเพิ่มเติมแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
อืม
รวมถึงต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายอาการดีขึ้นก่อนแล้วจะเรียกมาสอบปากคำต่อไปค่ะ
ครับ